สวัสดีครับชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรในชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ เป็นสโคปรายเดือนนะครับสำหรับคลิปนี้ ในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ และไพ่อาจจะมีเกณฑ์ของการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลย ไพ่นะครับถูกเปิดเอาไว้หมดแล้ว ไพ่ใบแรกของคุณสำหรับชาวมังกรได้ไพ่ คิงถือไม้นะครับ คิงถือไม้เนี้ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นไพ่ของการที่ตัวคุณเองมีในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมี มีในเรื่องของการบริหารการจัดการ การทำ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานนั้นมักจะประสบความสำเร็จ มี power มี energy มีในเรื่องของการคิดการแตกแขนงสาขาการต่อยอดในทิศทางที่ดี ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่อนข้างจะมีแนวโน้มทิศทางของการคิดการตัดสินใจ ทุกอย่างนั้นมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลย และการงานของตัวคุณมีโอกาสเติบโตมีโอกาสพัฒนา บางคนอาจจะมีในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนที่ดีจากบุคคลรอบข้าง หรือบางคนอาจจะมีในลักษณะที่ว่าได้ความนิยมชมชอบนะครับจากบุคคลอื่นทั่วไป แล้วก็มีแนวโน้มของการเติบโตพัฒนาในสายการงานของตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะครับ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการได้ตำแหน่งชื่อเสียงนะครับ ที่มีการโปรโมทเลื่อนขั้นได้ด้วยเช่นกัน ถือว่ามีนิมิตหมายที่ดีมากๆเลย บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน เพราะว่ามีไพ่ The Temperance นะครับ แล้วก็มีไพ่สามไม้นั่นเอง The Temperance กับไพ่สามไม้นะครับ เป็นไพ่ถึงบ่งบอกถึงลักษณะของตัวคุณเองอาจจะอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขการขยับขยาย การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น ถ้าเป็นงานประจำคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบนะครับ ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องการงาน คุณอาจจะมีโอกาสไปได้ดีนะครับ ใน ที่อื่นนะครับ หรืออาจจะเป็นองค์กรอื่นๆ หรือเป็นการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการโยกย้าย การงานก็ได้เช่นกัน อันนี้เป็นสำหรับในเรื่องของคนทำงานประจำ แต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจ แปลว่าธุรกิจของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอ่อการงานเกิดขึ้น บางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการที่ถูก disrupt นะครับ disrupt ในเรื่องของเอ่อการทำธุรกิจเก่าๆ เพื่อที่จะส่งผ่านไปอยู่ธุรกิจแบบใหม่ นั่นหมายความว่าออนไลน์นั่นเอง แสดงว่าชาวราศีมังกรและลัคนามังกรควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลง เชงรูปแบบกับหลายๆสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการลงทุน คุณควรจะต้องมีการแบบพัฒนาในเรื่องของศักยภาพ มีการเติบโต มีโอกาสพัฒนาแหละ แล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแหละ แต่คุณต้องเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของโลกใบนี้นะครับ ใครที่เปลี่ยนแปลงได้ช้าหรือไม่เปลี่ยนแปลงเลย จะต้องถูก disrupt ออกไปจากสารระบบนะครับ เพราะตอนนี้มันเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นรุนแรงละ ภายในปีสองปีนี้มันเป็นปีที่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับโลกใช่ไหมครับ ตั้งแต่เกิด ไวรัสระบาดมา มันทำให้ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นแล้วชาวราศีมังกรลัคนามังกรต้องเตรียมรับกับการเปลี่ยนแปลง ต้องเตรียมรับกับการรับมือนะครับ ธุรกิจของคุณมีโอกาสเปลี่ยนแปลง มีโอกาสขยับขยาย มีโอกาสต่อยอด มีโอกาสพัฒนาจากไพ่สามไม้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงคือ Temperance การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น แต่คุณจะมีความรู้สึกเหมือนแบบอึดอัดใจบ้าง มีความรู้สึกที่มันเป็นความกังวลจากไพ่แฮงแมนบ้าง เพราะแฮงแมนมันเป็นอะไรที่เหมือนแบบต้องตกผลึกในเรื่องของความคิดความรู้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสติปัญญาการเรียนรู้สิ่งต่างๆ สังเกตดูว่าไพ่แฮงแมนเนี่ยมีแสงสว่างออกมาจากบนศีรษะของผู้ชายคนนี้ที่ห้อยหัวลงมา จริงๆการที่ผู้ชายคนนี้ห้อยหัวลงมา จริงๆแล้วมันเป็น กุศโลบายบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกถึงว่า ยืนคิดมันคิดไม่ออกอ่ะต้องห้อยหัวคิด แล้วห้อยหัวคิดแล้วคิดได้ มันเหมือนการปรับมุมมอง เห็นไหมครับ มันเหมือนเป็นการปรับมุมมอง ดังนั้นแล้วคุณต้องแบบพลิกอีกด้านหนึ่ง ถ้าคุณคิดอะไรแล้วมันไม่เป็นไปตามสิ่งที่คุณนั้นคิด หรือไม่มีการต่อยอดไม่มีการพัฒนา แปลว่าคุณต้องเข้ามาถึงการเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณทำผิดด้าน คุณต้องเปลี่ยนกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทุกอย่างนั้นดำเนินต่อไปได้ใน สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ใหม่นะครับ การลงทุนสิ่งใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีกว่านี้ คุณไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เพราะการเปลี่ยนแปลงของคุณน่ะ มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จ การบริหารการจัดการทุกอย่างมันจะโอเคมาก เพราะไพ่มันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงจากไพ่ Temperance นั่นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณไม่ต้องกลัวเลย มันจะมีผลลัพธ์ที่ดีแน่นอน เพราะว่าสองไม้มันหมายถึงสิ่งที่มันดีอยู่แล้ว แต่มีการขยับขยาย มีการแตกขยายสาขาออกมา มันทำให้ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการเชงรูปแบบ แล้วทำให้ตัวคุณนั้นมีโอกาสของการประสบความสำเร็จได้นะครับ ประมาณนี้เลย คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการที่มีกลยุทธ์นะครับ มีแผนการ มีการคิด มีการตกผลึก ใดๆที่ทำให้ตัวคุณนั้นมีโอกาสมีช่องทางหรือเห็นลู่ทางใหม่ๆกับการที่จะ ดำเนินกิจการต่อไปหรือดำเนินในเรื่องของการงานนั้นต่อไป Seven of Swords Seven of Swords นั้นนะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงไพ่ขโมย หมายถึงตามหน้าไพ่นะครับแต่ไม่ได้ให้เราเป็นขโมย แต่มันหมายถึงตีปริศนาไพ่แล้วแปลว่าฉกฉวยหรือมันแปลว่าดิ้นรนหรือมันแปลว่าการแบบมีกลยุทธ์ในการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงรู้ทันเกมรู้ทันโลกทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับบนโลกใบนี้เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีแล้วคุณจะได้ในเรื่องของสิ่งที่คุณนั้นต้องการสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการที่ในเชิงกลยุทธ์นะครับในเชิงมุม มุมลุกอะไม่ใช่ไม่ใช่มีมีแต่รับอย่างเดียว เออประมาณนั้นถ้าเกิดใครลุกก่อนเนี่ยได้ผลตอบรับที่ดีก่อนเพื่อนเลยประมาณนี้นะครับเพราะไพ่บอกแล้วว่าคุณควรจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะดีขึ้นคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจนะครับกับเพื่อนร่วมงานหรืออึดอัดใจกับคนในองค์กรอิทธิพลของไพ่นะครับขึ้นไพ่ไนท์ถือดาบไนท์ถือดาบเนี่ยมันเป็นอารมณ์มันเป็นความรู้สึกของเราที่รู้สึกเหมือนปั่นป่วนรู้สึกเหมือนแบบกระอักกระอ่วน รู้สึกเหมือนแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองอารมณ์เสียบ่อยหงุดหงิดง่ายนะครับประมาณนี้แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้ดั่งใจกับคนในที่ทำงานอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ mindset ของเราอ่ะมันมีการเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นแล้วเนี่ยชาวมังกรและคณะมังกรพยายามเปลี่ยนแปลงแล้วก็อย่ากดดันตัวเองจนเกินไปเพราะตอนนี้คุณถูกกดดันจากสังคมมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องลุกขึ้นมาแล้วปฏิวัติหรือลุกขึ้นมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีต่อคุณในอนาคตข้างหน้าก็ได้ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของการลงทุนและมีหุ้นส่วนอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนิดนึงมีไพ่ Lover นะ Lover เนี่ยคุณอาจจะต้องมีคนคิดมีคนตัดสินใจร่วมกับคุณนะเพราะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นกังวลไม่กล้าตัดสินใจเพียงคนเดียวนะครับอยากจะมีหุ้นส่วนอยากจะมีคนมาคอยเป็นคู่คิดอะเออประมาณนั้นแล้วก็มีคนคอยตัดสินใจช่วยคุณอะแต่ระมัดระวังโดยเฉพาะใครที่มีหุ้นส่วนเพราะว่ามันมีไพ่ ใบนี้เลยเจ็ดดาบ เจ็ดดาบในทางที่ดีมันหมายถึงกลยุทธ์ของเราที่จะนำไปปรับใช้แต่ข้อเสียมันหมายถึงว่าคุณก็ต้องระมัดระวังจะมีคนมาหลอกผลประโยชน์จากคุณหรือเข้าหาคุณเป็นเพียงแค่เบเนฟิตบางอย่างเขาไม่ได้จริงจังไม่ได้จริงใจกับเราก็ได้อะไรประมาณนี้อันเนี้ยต้องระมัดระวังใครมาเสนอโอกาสมาเสนอสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเนี่ยมันก็มีทั้งคนที่ดีและคนที่ไม่ใช่ คนที่ใช่คือคนที่เคย ถ้าเป็นคนเก่าๆที่เคยถูกขาเข้าขากับเราอ่ะเป็นคนที่แบบเคยทำงานกับเราแล้วรู้สึกดีแต่ว่าเข้าขากับเราได้นะครับมีความคิดในตรงมุมเดียวกับเราหรือเป็นเจ้านายเก่าคนที่เราเคย เคยทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกดีรู้สึกสบายใจรู้สึกเข้าขากันดีนะครับหรือเป็น รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยที่ที่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วเขาเป็นคนที่ friendly nice กับเราเนี่ยอันเนี้ยเขาจะเข้ามาเพื่อที่จะให้โอกาสสิ่งดีกับคุณนะครับเพราะคุณอาจจะอยากเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานใหม่ก็ได้แต่คนที่ไม่รู้จักเนี่ย นะครับแล้วเขาเอาผลประโยชน์มาล่อเราเนี่ยเราอย่าไปตกหลุมเด็ดขาดนะครับเพราะว่าบางทีแล้วการที่เราไว้ใจคนผิดมันอาจจะทำให้ตัวคุณน่ะมีปัญหามีความกดดันมีสิ่งต่างๆที่ต้องยากลำบากต่อการคิดต่อการตัดสินใจดังนั้นแล้วควรจะต้องพยายามพิจารณาให้ดีว่าใครคือคนที่จะเป็นมิตรที่ดีกับเราที่จะมาคอยช่วยเหลือเราจากไพ่ Six of Cups แบบนี้นะครับหรือใครที่เข้ามาปอกลอกผลประโยชน์จากเราเท่านั้นอันนี้จากไพ่เจ็ดดาบต้องดูให้ดีต้องใช้กลยุทธ์ให้เป็นนะครับประมาณนี้พยายามพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับมากๆนิดหนึ่งจาก Nine of Cups อะไรที่มันเป็นลักษณะของการที่เราเป็นกำลังใจแล้วเรารู้สึกสบายใจรู้สึกแบบดีต่อการทำเนี่ยเราควรจะต้องทำสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เป็นกำลังใจกับในลักษณะของการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวคุณเองเอาไว้พยายามพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองมีอย่าไปวิตกกังวลหรือไปเครียดหรือไปกดดันอะไรมากจนเกินไปนะครับกับคนในสังคมมากจนเกินไป ลองเปิดใจยอมรับแล้วอยู่กับตัวเองให้ความสุขกับตัวเองให้มากอีกหน่อยหนึ่งแล้วคุณจะมีแนวโน้มทิศทางของการพัฒนายกระดับในเรื่องของจิตใจของตัวคุณเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูในเรื่องสภาวะการเงินกันบ้าง การเงินของคุณนะครับมีการทำ balance ได้ดีมากจากไพ่สองเหรียญสองเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับดีที่สุดแต่ก็ถือว่าค่อนข้างดีเป็นการหมุนสลับเปลี่ยนเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำ balance ในเรื่องของการเงินได้ดีมากคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามามันเลยเกิดความวิตกความกังวลตรงนี้ก็ได้หรือบางคนนะครับอาจจะให้คนอื่นยืมเงินแต่เราอะกลับไปทวงเงินแล้วไม่ได้หรือไม่กล้าทวงเขาไม่ยอมคืนอะไรประมาณนี้ถูกฉกฉวยถูก แย่งผลประโยชน์หรือโกงเงินนะครับปัญหาอะไรเหล่านี้มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าคุณอะ เสียมันไปแล้วก็ต้องพยายามตัดใจ มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จในทิศทางอื่น เอาไว้มันเป็นบทเรียนนะครับ ถ้าเราทำอะไรไม่ได้จริงๆ เราก็ควรที่จะต้อง balance ทุกอย่างให้ได้จากไพ่สองเหรียญ คุณ balance ได้นะครับ แล้วคุณจะมีโอกาสทางการเงินที่มีความมั่งคั่งนะ จากไพ่เก้าเหรียญเลยทีเดียว เกือบเต็มสิบเลยนะ แสดงว่าอย่าทำเป็นเล่นนะครับ ได้เก้าเหรียญเลยนะ แสดงว่าการเงินค่อนข้างอู้ฟู่มากๆเลย ในสถานะที่ว่าแทบไม่ต้องทำงานคุณก็มีเงินนะ ประมาณนั้น คือไม่ได้หมายความว่าเงินมันผุดขึ้นมาจากดิน แต่มันหมายความว่าคุณเคยทำเงินเอาไว้ แล้วเงินมันไปต่อเงินเอง จนทำให้เงินมันงอกเงยได้อะ ประมาณนั้นทำให้เราเหมือนกับว่าอยู่ดีๆ เราทำงานปกติแต่เราได้ช่องทางการเงินใหม่ที่มันผุดขึ้นมาจากการลงทุน หรือสินทรัพย์อื่นๆ ก็ได้เช่นกัน มันเลยทำให้ผลประกอบการในเรื่องของการเงินของคุณนั้นเฟื่องฟูมั่นคงนั่นเอง แต่ถามว่าอ้าวแล้วคนที่ไม่ได้ลงทุนในสินทรัพย์ทางการเงินล่ะ จะยังมีการเงินที่ดีไหม ดีเหมือนกัน เก้าเหรียญ ก็หมายถึงว่าผลประกอบการนะครับ ธุรกิจต่างๆก็ได้เก้าเต็มสิบ การเงินของคุณก็อาจจะมี โอ ที มีอะไรมากขึ้น บางคนอาจจะแบบค่อนข้างที่จะเวทเงินไปทำลงทุนนะครับ ในสินทรัพย์ต่างๆ คริปโตกองทุนรวมหรือเป็นหุ้นแบบเนี้ยนะครับ ในครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็ทำเงินเก็บเงินไว้ดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆ อะไรประมาณเนี้ยก็ balance ได้ดีนะครับ ส่วนบางคนอาจจะทำ โอ ที เพิ่ม ก็มีโอกาสมีแนวโน้มของการเงินที่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรกันบ้างนะครับ ว่าโชคลาภจะเป็นยังไงบ้าง โห ไพ่เจ็ดถ้วยนะครับ เมจิเชียนนะ เก้าเหรียญมาอีกแล้ว โอเค ดังนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรนะครับ ไม่ต้องกังวลเลย คุณอาจจะมีความเซนซิทีฟ มีอาจจะมีโปรเจกต์ อยากจะลงทุน อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะครับ มีไอเดีย มีความคิดจินตนาการเยอะมาก ทั้งอยากได้และก็อยากหานะครับ แต่วิธีนี้มันเป็นวิธีของโชคลาภ แสดงว่าถ้าสมมติใน part ของการทำลงทุนเนี่ย คุณอาจจะอยากมีโปรเจกต์ในการลงทุนหลายที่เลยนะครับ บางคนอาจจะใส่เต็มทั้งกองทุนรวมทั้งคริปโตทั้งหุ้นเลย เนี่ย อย่างผมเป็นต้นเนี่ยใส่ทุกอย่างเลยนะครับ สามอย่างเนี่ยผมทำหมดและเงินสดด้วยเป็นอย่างที่สี่ เขาเรียกว่ากระจายการลงทุนในสินทรัพย์นะครับ เพื่อลดความเสี่ยง ทำให้เราอาจจะมีผลตอบแทนผล return กลับมาเป็นกอบเป็นกำจากไพ่นี่เลยนะครับ เก้าเหรียญ ผลประกอบการนะครับ ไม่ได้ด้อยไปกว่าการทำงานปกติเลยนะ การทำงานปกติคุณได้เก้าเต็มสิบ ลาภผลรายได้ของคุณนะครับ กับการทำเงินก็ได้เก้าเต็มสิบเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย คือคุณได้รายได้แบบ คือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นกอบเป็นกำทั้งสองด้านน่ะชาวมังกรเอางี้เลยถือว่าดีมากๆได้รายได้สองก้อนก้อนแรกคือก้อนของการลงแรงส่วนก้อนที่สองเป็นก้อนของการลงทุนในเรื่องของการทำเงินต่างๆก็ประสบความสำเร็จดีนะครับมีโอกาสของคุณนั้นจะมีกลยุทธ์มีในทิศทางที่ดีนะสองใบนี้คือไพ่ของการทำกลยุทธ์เห็นไหมครับ Magician คือกลยุทธ์ในการที่จะเหมือนแบบมีการทำทุกอย่างให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีมีการแบบเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างการหมุนเงินได้ประสบความสำเร็จนั่นเองดังนั้นการลงทุนของคุณเนี่ยมีโอกาสได้รับผลตอบแทนกำไรแบบเติบโตเป็นก้อนเลยสำหรับชาวมังกรนะครับ ส่วนลาภลอยก็มีโอกาสในทิศทางที่ดีนะครับลาภลอยมีโอกาสจะมาจากในเรื่องของ ความฝันนะครับนะมาจากมาจากความฝันแล้วก็มาจากในลักษณะของการกลับตัวเลขของคุณด้วย ใครที่มีตัวเลขที่มีเด่นในใจเนี่ยลองกลับตัวเลขไว้ด้วยซื้อเลขกลับไปด้วยนะครับเผื่ออาจจะมีโอกาสของการถูกรางวัลค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ก็บริหารความเสี่ยงให้ดีด้วยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนเลขเด่นนำโชคของงดนะครับเพราะว่ากลัวที่จะมีประเด็นตรงนั้นก็ขออภัยด้วยเช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ